มารับลูกหมาค่ะ ขอโทษนะที่มารับช้านะ คุณรูมินี่เอง เป็นดาราสินะ ก็เลยมารับช้าคราวหลังมารับเร็วๆหน่อยนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีฉันมีแสดงคอนเสิร์ตอะไปละ
โอ้ยพ่อก็เริ่มหิวแล้วแหละ
งั้นกลับบ้านไปหาอะไรกินกัน
เออคือพ่อยังเก็บกวดไม่เสร็จเลยเอาเป็นว่านะ ลูกกลับก่อนก็ได้ พ่อขอทำธุระแป๊บเดียว
เอาแบบนั้นเหรอ ก็ได้ไปละ
โอ้ยหิว หิวหิว เลือด เอ๊ะหมาใครนะ แบบนี้เนี่ยค่อยกลับบ้านดีกว่าโอ้ยเฮ้ยได้เนื้อดีแล้ววันนี้ แน่ใจแล้วใช่ไหมไม่มีใครเห็นน่ะเอ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ขอจ้วงไส้แกหน่อยแล้วกันนะเจ้าหมา
ในคืนนั้นตาพวงคิดว่าไม่มีใครเห็นเสียแล้ว
อร่อย
แต่ดูเหมือนว่าจ้อนกับแจนที่นอนเฝ้าม้าอยู่ ม้าของพวกเขาก็ได้ตกใจ
เจ้าหมามันเป็นอะไรอะหมาของเราไม่เคยเป็นแบบนี้นะจ้านทำไงดี ออกไปดูดีกว่านะ ดูเหมือนว่ามันจะร้องสื่อสารกับฝูงหมาของมันนั่นแหละ เอ๊ะนั่นนั่นนั่นมันตาพวงที่ย้ายเข้ามาหมู่บ้านเรานี่นะ
เออเอออร่อยจริงๆเลยเนื้อหมาเนี่ย ขอจ้วงอีกหน่อยนะ อร่อยมากเลยย้ายมาหลายหมู่บ้านแล้ว ไม่คิดว่าเนื้อหมาดิบๆหมู่บ้านนี้เนี่ยจะอร่อยสุดๆ รุ่งเช้าจอนกับแจนไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
เราจะบอกกำนันดีไหม